ครับท่านผู้ชมครับก็เอาพืชน้ำลงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นผักตบจอกแหนนะครับ ก็จะเป็นอาหารให้ ลูกหอยนะครับ ที่เขา ทยอยฟักนะครับ หล่นเป็นตัวลงไปในน้ำนะครับเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เช้าวันนี้นะครับวันที่3นะครับพฤศจิกนะครับ ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้ ผมก็หายไปหลายวันทีเดียวนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ ไป ดูแลทำกิจการปั๊มน้ำมันนะครับ ก็เลย มัวแต่เร่งในส่วนของงานปั๊มให้เสร็จนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ แต่การดูแลในสวนนะครับสวนเกษตรนะครับที่สวนครูตับเราก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ แบ่งเวลานะครับ แบ่งเวลาทำนะครับ วันนี้ก็เลย ทางนู้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงตัวแล้วก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายคลิป นะครับ อัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูการเก็บไข่นะครับ เก็บไข่ของหอยสีทองนะครับ เป็นหอยสีทองนะครับ ก็ราคาก็แรงพอสมควรนะครับกำลังฮิตนะครับ มันสร้างมูลค่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับหอยนะครับ กิโลก็หลายบาทนะครับ แค่นะครับหอยเชอรี่นะครับ ที่แกะแล้วนะครับ แกะแล้วพร้อมต้มรับประทานเนี่ยกิโลละเป็น 80-100 เลยนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ทั้งหอยนาหอยโข่งนะครับ หอยปังนะครับเนี่ยความต้องการของตลาดมีเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมก็ มีบ่อทดลองเลี้ยงนะครับ ก็จะพามาเก็บนะครับ เดี๋ยวพาไปท่านผู้ชมนะครับ ไปเก็บไข่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตามไปนะครับเพื่อนๆครับ ก็ จะเป็นบ่อที่ผมซื้อมาลงนะครับ ประมาณ50ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ออกไข่ เห็นไหมครับเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นมาไข่แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านเพื่อนนะครับ มาเก็บนะครับ เนี่ยนะครับ ปึ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมา วางไข่เนี่ยครับ ตามใบผักตบชวาพืชน้ำนะครับ นี่นะครับไข่เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ การเก็บนะครับ การเก็บเนี่ยเราก็จะใส่เนี่ยครับตะกร้าอย่างนี้แล้วก็เอาเป็นใส่ทุ่นด้านล่างนะครับ เป็นทุ่นลอยน้ำแล้วก็วางนะครับในน้ำเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มฟักนะครับ ฟักเป็น ลูกของเขาออกมานะครับ เป็นตัวออกมาแล้วก็หล่นลงไปในน้ำนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ไข่ได้สัก 3-4 วันเราก็เก็บแล้วนะครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะครับ มันจะแกะยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บ นะครับเนี่ยอย่างนี้ผมก็จะเด็ดไปเป็นกิ่งก้านเลยนะครับ ลดการบอบช้ำของไข่นะครับ ก็จะเอาไปทั้ง แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไปแกะมันอาจจะมีไข่แตกหรือไข่ช้ำได้นะครับ งั้นเราก็จะเก็บขึ้นไปเลยแบบนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ต้องถือกล้องด้วยนะครับ จุด แบบนี้ครับ เดี๋ยวจับตัวให้ดูนี่นะครับ สีก็จะประมาณนี้ครับสีทองนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ อาจจะยังไม่มี ความรู้เท่าไหร่นะครับก็กำลังศึกษานะครับ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะครับได้ไข่นะครับมาจำนวนหนึ่งเราก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับอาหารก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับพืชน้ำ ใส่ลงไปนะครับ ให้เขากิน ไปไหนละ หล่นลงน้ำซะแล้ว นี่ครับสวยมากเลยนะครับไข่นี้ ถามนะครับผู้รู้นะครับที่เขาเลี้ยงมานะครับ เขาก็บอกว่า 3-4-5 วันไข่เราก็เก็บได้เลยนะครับหลังจากไข่ นะครับเราก็เอาไป รอให้เขาฟักนะครับ ประมาณ7 ถึง 14 วันนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มทยอยฟัก นะครับของเขาเองนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับเขากำลังวางไข่ เห็นไหมครับ เขากำลังวางไข่นะครับมันก็จะไหลเป็นเส้นออกมานะครับ หอยสีทองโอ้เนี่ยไข่นะครับ ไข่เยอะเลยนะครับ เราเก็บไข่นะครับแล้วก็เอาไปไว้ในบ่ออนุบาลนะครับ แล้วก็ใส่พืชน้ำลงไปนะครับให้มันเป็นอาหารของเขานะครับ ในช่วง ตัวน้อยๆเขาก็จะกินพวกพืชน้ำนี่แหละครับ ไข่หล่นลงไป ต้องเก็บไข่ โอเคครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ไข่หอยสีทองนะครับเราเก็บได้เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป วางไว้นะครับบน บ่ออนุบาลนะครับรอให้เขาทยอยฟักนะครับ ครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ไข่ของเรานะครับไข่ของหอยสีทองนะครับผมก็ได้แยกออกจากใบ ผักตบชวาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปผมก็จะเอามาใส่ไว้ในตะกร้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีทุ่นนะครับ เนี่ยครับเป็นขวดน้ำนะครับเพื่อที่จะใส่ไว้ใต้ตะกร้านะครับให้มันลอยน้ำนะครับท่านผู้ชม เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ มีการฟักของเขาเองนะครับ เราก็อย่าไป ให้มันโดนน้ำโดนฝนนะครับ โดนฝนนะครับ เป็นทุ่นไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาพืชน้ำมาลงนะครับลงในบ่อนะครับบางท่านอาจจะใช้วงบ่อนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นบ่อใหญ่นะครับเพราะว่าผมมีบ่อว่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา พืชน้ำมาลงนะครับ พืชน้ำมาลงไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อย มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้นะครับ วันนี้ก็พามาเก็บไข่ นะครับ พามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยปล่อยไปแค่ 1-2 สัปดาห์แค่นั้นนะครับเป็นหอยที่เป็น ยังแบบรุ่นๆอยู่นะครับ ยังไม่ใช่แม่พันธุ์นะครับ แต่ก็เริ่มไข่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาพืชน้ำมาลงนะครับ เดี๋ยว ครับท่านผู้ชมครับก็เอาพืชน้ำลงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นผักตบจอกแหนนะครับ ก็จะเป็นอาหารให้ ลูกหอยนะครับ ที่เขาทยอยฟักนะครับ หล่นเป็นตัวลงไปในน้ำนะครับเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงอัปเดตให้ดูนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับ เราก็ศึกษานะครับ สอบถามผู้รู้เอานะครับนะ มาต่อยอดนะครับเนี่ย ก็ซื้อมาแค่100 ตัวนะครับ เมื่อกี้บอก50 100 ตัวนะครับ100 ตัวตัวละ 5 บาทนะแพงมากนะครับ ก็เนี่ยได้ผลผลิตแล้วนะครับ ภายในไม่กี่วันนะครับ เราก็เดี๋ยวเราก็ค่อยขยายกันไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาช่ม
ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะหางหายกันนานนะครับอย่าลืมกันนะครับ
เรื่องราวของคนคนนี
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
้ ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร
สวัสดีครับ
มีแต่ความจริงใจมอบให้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe ให้สักหนึ่ง